ขายอะไรดีใช้ AI รีวิวสินค้าปี 2026 ทุกคนต้องหยุดดูคลิปนี้ สวัสดีครับนายตุ๊ก infinity 88 นะ มีหลาย ๆ คนถามว่าคุณตุ๊กเนี่ย ตอนนี้ AI มันใช้ได้แล้ว เราอยากรีวิวสินค้าอะไรดี นี่เลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ผมแนะนำนี่ เว็บไซต์ Kalodata เข้าไปดูครับทุกคน แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงบอกว่าเราต้องมีเครื่องมือช่วยนะครับ ในยุคที่ TikTok เขาอนุญาตเราใช้ AI ได้รีวิวได้ ใครกลัวเรื่องอะไรนะครับ มาถามผมที่หน้าไลฟ์ได้ ผมไลฟ์สดทุกวันนะครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงไหนก็เข้ามาดูนะอ่ะ Kalodata เนี่ยนะครับเขาจะรวบรวมเอาข้อมูลของหลังบ้านของสินค้า TikTok เนี่ยทุกหมวดหมู่เลย ใครเป็นคนใหม่มือใหม่ อยากทำหมวดหมู่เดียว ก็ไปดูสินค้าขายดีคืออะไรนะครับวิดีโอขายดีเป็นยังไง ทุกคนเขารวมไว้ให้หมดเลย คุณแทบไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรให้ Kalodata ช่วยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในแล้วกันไปดู เข้ามาที่เว็บไซต์ Kalodata นะเพื่อนๆจะเปิดจากตัว Safari หรือว่าเปิดจาก Google Chrome ก็ได้ ผมใช้ Google Chrome นะมันเสถียรนะครับนี่แล้วเข้ามาที่ Kalodata นะครับ ตอนนี้เขาให้ใช้ฟรี 7 วันนะทุกคนก็เข้าไปใช้ แล้วก็ถ้าเราอยากใช้ต่อเนี่ยเอารหัส TUK88 ใส่เข้าไปได้รับส่วนลด 10% นะครับ เสร็จแล้วมาที่ 3 จุดตรงนี้นี่ 3 จุดนะ แล้วก็เลือกขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปตรงคำว่าขอเป็นเว็บไซต์แบบเดสก์ท็อปนะครับ มันจะขึ้นไปเป็นแบบนี้ เราอยากจะขายอะไรดีนะครับ ก็มีให้เลือกหนึ่งเลยหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ที่เราต้องการจะขายเนี่ยเราเลือกได้นะ มันจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะครับ แบบละเอียดด้วยตรงนี้เห็นไหมเราจิ้มตรงนี้มันก็จะขึ้นมา หรือเราจะดูจากตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ นี่ก็คือสิ่งหมวดหมู่ที่กำลังขายดี แล้วก็สินค้าที่ขายดีมันก็จะขึ้นอยู่ในหมวดหมู่นี้ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเอาได้เลยเห็นไหมนี่เข้าไปดูเขามีสถิติทุกอย่างเรียบร้อย พร้อมสรรพจำนวนสินค้าราคานะครับเวล1เวล2นะครับลำดับอะไรต่างๆ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกดูได้หรือนะครับ เราอยากดูพวกสินค้าขายดี หลายๆคนคุณตุ๊กดูสินค้าขายดีได้ไหมนี่ครับนี่สินค้าขายดี เสร็จแล้วมันจะมีข้างบนด้วยนะเห็นไหมสินค้ายอดนิยมมาใหม่นี่ เราก็อาจจะเข้าไปดูคราวนี้นะครับนี่เราก็เลื่อนไปทางซ้ายได้เห็นไหมนี่เลื่อนเอาเลื่อนเอาอันนี้จิ้มจิ้มเล่นเล่นดูเห็นไหมจำนวน creator ก็ไม่เยอะด้วยเห็นไหมบางอันเนี่ยจำนวน creator ไม่เยอะเห็นไหมครับนี่อย่างเงี้ยมี4คนอย่างเงี้ยเราก็ทำได้ คือถ้าจำนวน creator ไม่เยอะก็มีข้อดีนะครับ มันจะทำให้เรามีโอกาสที่เราจะขายได้เนี่ยเราก็มาเลือกดูหรือว่าเราจะมาดูตรงนี้นี่เห็นไหมมีหมวดหมู่แบบเชิงละเอียด ตรงนี้เนี่ยเราจิ้มเข้าไปมันก็จะขึ้นมาให้เรา แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายเราจิ้มปุ๊บมันก็จะมีขึ้นมาไม่งั้นเราวางแนวนอนนะนี่วางแนวนอนนี้มันก็จะดูได้เห็นไหมครับนี่ขึ้นมาแบบนี้นี่เห็นไหมมีให้เราแบบนี้แต่ผมชอบใช้แนวตั้งเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ หรือเราจะขายอะไรล่ะเนี่ยเราก็มาเลือกเลยนะครับ ต่อมาอะไรอีกที่หลาย ๆ คนมือใหม่อยากรู้ แล้วก็เราอยากเอา AI มาใช้เนี่ยนี่ครับวิดีโอแล้วก็โฆษณา ข้อดีของเขาคือ สมมุติเนี่ยเราอยากลอกเลียนแบบวิดีโอเขาละเนี่ยสินค้าขายดีอย่างเงี้ย บางอันเห็นไหมมัน 20 วิ 30 วิหรือเนี่ยอย่างเงี้ยเขาใช้ AI แน่นอนเนี่ยเห็นไหมครับกางเกง หรืออาจจะไม่ได้ใช้กางเกงเนี่ยอ่ะเราก็กดดูเห็นไหมมันจะมีผู้ช่วย AI ใช้สคริปต์ไหมเราดาวน์โหลดสคริปต์ได้นี่เห็นไหม มันก็จะดาวน์โหลดสคริปต์มาให้เราเห็นไหมมันก็จะง่ายขึ้น อันนี้ต้องมานั่งลองเล่นดูนะครับนี่อันนี้ไม่มีสคริปต์แปลว่าเขาใส่เสียงเพลงอย่างเดียว เห็นไหมเราก็จะรู้นะครับ Copy script หรือเรามาดูตรงนี้เพิ่มเติมได้จำนวนครีเอเตอร์เท่าไหร่ จำนวน การดูจำนวนครีเอเตอร์เห็นไหมนี่ถ้าเราอยากได้น้อย นะครับผู้ติดตามเยอะๆอะไรเงี้ยเราดูได้อะไรอีก อันนี้อยู่ในหมวดหมู่ของ วิดีโอแล้วก็สินค้าใช่ไหมครับวิดีโอ แนวโน้มนี่ ถ้าเราจะดูสินค้าสิ่งนี้หลายๆคนบอกถ้าเราอยากดูสินค้าย้อนมาที่สินค้านิดนึง จำนวนครีเอเตอร์เห็นไหมครับถ้าเราอยากได้จำนวนครีเอเตอร์ไม่เยอะ สัก ประมาณไม่เกิน 10 ถึง 50เนี่ยเรากรองได้เห็นไหมเราจะได้ไม่ต้องไปแข่งนะครับคราวนี้สินค้าสมมติว่าเราอยากได้สินค้า ตัวไหนเลือกเอาเลย สมมติผมอยากเสื้อผ้าเมื่อกี้ผมได้เสื้อผ้ามันขายดี นะเราก็ไปหมวดหมู่เสื้อผ้าเลย แล้วเราก็กดส่งไป นี่เห็นไหมครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เรา อันนี้เพื่อนๆลองมาลองเล่นดูนะครับ ลองมาลองเล่นลองเลือกค้นหาดูแล้วกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ส่วนใครใช้แล้วดีมีประโยชน์นะ แนะนำ ก็เอารหัส tuk88 ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ได้รับส่วนลดเลย เป็นยังไง ลองไปใช้กันดูนะ เขาให้ใช้ฟรี 7 วัน อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องตุ๊ก infinity 88 ด้วย สนใจคอร์สเรียนก็ ทักนะครับ บ้านเขียว ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ